จะหอบลูกหอบเต้าไปไหน <laughs> จะหอบลูกหอบเต้าไปไหน โอ้ยอยากออกอยากออกอะ อยากออก ออกเอ้าแม่แก้วตาอย่าทำหลานน้อยโอ้มาลุกมา แน่ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว แม่แก้วตาทำหลานน้อยทำไม ไปแล้วไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพ่อพ่อแม่ทุกท่าน อยากออกเห็นแล้วสงสาร หนีกันออกทุกวัน ปล่อยซะเลยวันนี้ไปทำวัคซีนมาแล้วนะคะ ปล่อยเลยวันนี้ อ่าให้อยู่กับพี่ๆเขา ให้เล่นแต่ตรงนี้กันไปก่อนเขายังไม่รู้จักที่เล่นนะคะยังไม่รู้จักไปไกลนะ อ่ะสายฝน สายฝนออกออกชินแล้วอ่ะสายลม สายลมยังไม่เคยออก สายลมออกครั้งแรกเป็นไงลูก สายฟ้าอ่ะพี่เขาเลียตัวให้แล้ว สายฟ้า เอ้าพี่ดอกแก้วทำน้องทำไมลูก ฮะทำน้องทำไม <laughs> จะมีเสียงบ่นกันงึมงำงึมงำ เป็นยังไงลูกเป็นยังไงบ้างฮะ ออกมาเป็นไงตื่นตาตื่นใจไหม ฮะ สายฝนเป็นไงอยู่ไหน สายฝนไปไหนแล้ว อันนี้สายฟ้า สายฟ้ากำลังตื่นตาตื่นใจ สายลม สายลมยังไม่เคยออกนะคะเป็นไงลูกมาทางนี้ อึ๊บเอ้ยเด็กน้อยนี่นี่ นี่ สายฝนไปไหนอะสายฝนหายไปไหนไม่รู้ อยากออกก็ให้ออก อยากออกมาเล่นกับพี่ๆเขานะคะ นั่นนั่นนั่นสายฝนไปนู่นแล้วอยู่นู่นแล้วหลบอยู่นู่น สายฝนเขาออกประจำเขารู้แต่สายลมไม่เคยออก สายลมออกครั้งแรกนะคะ ส่วนสายสายฟ้ามีหนีออกนะคะมีหนีออกอยู่นะ เอาเอากลัวกลัวกลัวพี่เขาเล่นในนี้ ไม่เคยเห็น กลัว โอ้ยลูก ไม่เคยเห็น เออไม่ทะเลาะกันไม่เอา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 คู่นี้แยกแยก คู่นี้แยกลูก <laughs> เดินผ่ากลางเลย สายฟ้าเป็นไงลูกสงสัยอะไร หืม สายฟ้าเอ้ย สงสัยอะไรลูก ไม่เคยออกแต่ออกครั้งหนึ่งสายฟ้าครั้งหนึ่งสายฝนออกประจำเขารู้อยู่แล้ว เนี่ยตัวเล็กวิ่งไปอยู่ใต้นั่นแล้วนะคะกลัว ใต้ท้องแอร์และกลัว <laughs> ให้ออกมา ตัดใจออกมาที่แม่เกียงไม่อยากให้น้องออกมากันเนี่ยก็เพราะว่า น้องๆยังไม่มีภูมินะคะกลัวติดหวัดถ้าเป็นหวัดขึ้นมามันจะเรื่องใหญ่นะคะ แม่เกียงก็เลยรอให้ฉีดวัคซีนสองเข็มก่อนแต่จริงๆฉีดวัคซีนสองเข็มเนี่ยต้องให้ได้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนถึงจะปล่อยออกคิดอย่างนั้นตอนแรกนะคะทีนี้เห็นเขาปีนกันออกมามั่งอะไรมั่งก็เลยโอ๊ย รู้ทำไงก็เอาเอาเอาลองเสี่ยงดูสักตั้งหนึ่งเพราะว่าสายฝนเนี่ยเขาออกมาตลอดก็ไม่เป็นไรนะคะ เห็นสายฝนออกมาตลอด ออกมาแทบทุกวันเลยนะคะสายฝนน่ะ ก็เลยเอ้าเราปล่อยดูนั่นเล่นอยู่นู่นสายฝนอยู่นู่น ก็เลยปล่อยดูนะคะ อ๋อสายฝนอยู่นี่อุ้ยจำลูกผิด สายฝนอยู่นี่เมื่อกี้สายฟ้า นี่สายฝนอยู่นี่ สายฝนเขาออกประจำออกตลอดนี่ นี่ เช้ามาก็เห็นมาเล่นกับพี่ๆแล้วนะคะสายฝนน่ะ ส่วนสายลมน่ะอยู่ใต้แอร์นั่นน่ะพี่ๆเขาไปจ้องอยู่นั่นน่ะไม่กล้าออกมากลัว กลัวพี่ดวงดีเล่นวงล้อเนี่ยค่ะ กลัวพี่เขาเล่นวงล้อ ไม่กล้าออก กลัว ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวโอ้ยกลัวมากเลย กลัวมากเลยลูกไม่ต้องกลัวออกมาออกมาลูก สายลมเอ้ยออกมา เนี่ยสายฝนก็อยู่นี่ไง ตระกูลสายเนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะเออพี่ไปช่วยละ พี่แบ่งเงินไปช่วยน้องแล้วเออค่อยๆเล่นกับน้องนะลูก น้องตัวเล็กกว่าเพื่อนนะลูกนะค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นเล่นนะลูกนะ น้องยังเล็กอยู่เอากลัวกลัวก็จะเข้าพี่เบงเงินกอดไว้เบาๆเบาๆเบงเงินเบาๆ เบงเงินเบาๆ ไปอีกแล้วอยู่ใต้นั่นอีกแล้ว <laughs> กลัว เขายังไม่เคยออก เดี๋ยวกลางคืนก็คงเอาเข้าไว้นั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปไหน ไม่ได้นะคะสงสารเขากลางคืนจะนอนอ่ะเดี๋ยวค่อยเอาเข้าไปไว้ในกรงเขานะคะ เนี่ยเขากลัว กลัวมากเลยแหละลูกเออ สายลม เข้าไปอยู่ในกรงเลยแม่ลูกไปไหม ไปไหมสายลมตัวเล็กกว่าเพื่อนน่ะ ไปอยู่ในกรงเลยไหมลูก เมื่อคืนนี้เขาก็อยู่ในกรงคนเดียวเพราะว่าสายฟ้าหลุดออกมานะคะ ไม่เบาๆลูกเบาๆเบาๆ แม่ว่าไปอยู่ในกรงดีกว่ามั้ง จะได้ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ <laughs> ดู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 แล้วพี่เขากอดเอาไปแล้วไปแล้วกลัวอีกแล้ว กลัวอีกแล้ว เขาตัวเล็กเขามุดได้ไงใต้นั้นน่ะ โอ้ยลูก อ่ะ อ่ะเขาปั้นเข้าไปอยู่ทำไมในนี้ออกมา ออกมาลูก ออกมาแล้วออกมาแล้ว <laughs> นี่ใครคนนี้ใครคนนี้สายฟ้า <coughs> สายฟ้านะคะ สายฟ้าไม่กลัวไม่กลัววงล้อ สายฟ้าไม่กลัววงล้อ ให้ออกมาเล่นก่อนสักแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพอแม่จะนอนแม่ถึงเอาเข้าไปนะ สงสารสงสารสายลมมากๆเลยกลัว สายฟ้าชอบใจสายฟ้าเมื่อคืนก็ออกมานะคะ ตื่นเช้ามาเห็นสายฝนเห็นสายลมอ่ะเดินอยู่คนเดียวในห้องอ่ะน่าสงสารมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยหลุดออกมาออกมาแล้วเคยตัวแล้วดีใจแล้ว แต่คนนี้ยังไม่เคย ครั้งแรก ครั้งแรกของเขาที่หลุดออกมาเนี่ยกลัวกลัว ครั้งแรกที่ออกมา เขาอยู่ในห้องไหมลูกเขาอยู่ในห้องไหม อยู่ในห้องไหมอ่าไปอยู่ในห้องกับพี่เขาไปอึ๊บอึ๊บมามา อยู่ในห้องกับพี่เขาดีกว่าไป เอออยู่ในห้องดีกว่าเออ <laughs> อยู่ในนั้นแหละ อยู่ในนั้นเลยให้อยู่ในห้องเลยเออในห้องก็ปลอดภัย จะได้มีพี่ๆเขา ไปอยู่ในห้องเลย มีพี่เขาพี่เขาไม่ทำหรอก <laughs> อยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นนะลูกนะสายลมนะ สายลมคนเก่ง ครั้งแรกที่เขาออกมาแล้วเขาก็กลัวให้เขาอยู่ในห้องแหละ เขาจะได้มีพี่ๆอยู่ด้วยนะคะเนี่ยวิ่งแล้ว สายสายฟ้าวิ่งแล้วดีใจ ได้ออกเล่น ดีใจได้ออกเล่นเออดีใจมากเลยพี่ๆเยอะเต็มเลย ดีใจได้เป็นอิสระ แม่ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้ว ดีใจจังเลยถูกปลดปล่อยแล้ว <laughs> ไปแล้วเอ้ย คลิปนี้มาฝากเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันไลฟ์สดทุกวันตอนเช้านะคะอย่าลืมรอดูกันนะแม่เกียงจะพยายามให้ได้ทุกเช้านะคะ ไลฟ์สดนะคะที่ช่องปังปอนลูกแม่เกียงเนี่ยค่ะ ทุกเช้าประมาณเก้าโมงหรือสิบโมงเนี่ยประมาณนี้นะคะ รอดูกันนะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เล่นกันเล่นกัน <laughs> ไปอยู่นั้นแหละเออขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ